สวัสดีค่ะ สืบเนื่องจากที่ระบบแอร์บ้านเราอ่ะเสียแล้วก็ไปช่างก็ไปแบบว่าค้นหาว่าตรงไหนพังคือห้องนัดชาเป็นสาเหตุใหญ่ในการแอร์พัง แล้วก็เลยต้องตัดแอร์ห้องนัชชาออกจากระบบนะคะ เพื่อที่ว่าให้แอร์ทั้งบ้าน run ได้ปกติอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นแอร์ระบบ วี อาร์ เอฟ แอร์รวมแอร์ใหญ่
ใช่มันเป็นรวมอ่ะ
แล้วชาจะอยู่ไหนฮะ
นัชชาก็เลยนอนที่ห้องไม่ได้ เพราะว่าห้องเขาไม่มีแอร์แล้ว เขาก็เลยมานอนห้องนี้ ซึ่งเป็นห้องเอ่อสตูดิโอนะ ห้องสตูดิโอที่เป็นห้องนอน ก็ตื่นกันยังไม่มีคนอยู่แล้ว ตื่นกันไปหมดแล้วมั้ง นี่เดี๋ยวเปิดไฟก่อน
อืม
ก็
อุ้ย
เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไร เตียงโรงพยาบาลนี่ใครนอนอะ
เป็นเรียกเรียกจะมาสัมภาษณ์สิ
เพราะว่าคือสมัยก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนสมัยก่อนที่บ้านยังไม่เสร็จห้องพี่สายังไม่เสร็จเนี่ยพี่สาณชาก็มานอนห้องนี้แหละ
ลองเป็นยังไง
ตอนที่แบบว่ายังไม่มีพวกเฟอร์นิเจอร์เข้ามา
ตอนนี้เป็นโหมดห้องเก็บของอยู่
ก็ปูนอนที่พื้นตอนนั้นก็เป็นห้องเก็บของแล้วก็ปูนอนที่พื้นแล้วก็ยังไม่ได้ทะลุอันนี้เลยมัน error อะ
หืม
ห้องเนี้ย
แอร์ error อีกเหรอ
เฮ้ยแอร์บ้านเนี้ยนะ มันเป็นแอร์ระบบ วี อาร์ เอฟ อะแอร์รวมที่แบบว่ามีแอร์เยอะๆ แบบตัวตัวที่ให้ความเย็นอะแต่ว่าคอมเพรสเซอร์รวมกันเป็นตัวเดียว อยู่ที่ดาดฟ้าเอ่อทีเนี้ยเนี่ยแล้วระบบอะมันก็เป็นแบบคอมพิวเตอร์เป็นระบบอะไรเงี้ยงงมาก
ก็คือมันไม่มีรีโมทไร้สายรีโมทมันก็ต้องเป็นรีโมทสายแบบนี้แล้วก็จะมีเมนูมีระบบนู่นนี่
แบบเนี้ย อืม
error แล้วแจ้ง error ต่างๆแล้วเราช่างมา
อืม อืมมันแจ้ง error ด้วย
maintenance ก็เป็นช่างทั่วไปไม่ได้ต้องเป็นช่างของมิตซูใหญ่มาเลย
ใช่
แล้วก็ตอนนี้อย่างอยู่ๆมันก็ error ทำไงพี่สายทำไงเมื่อวาน
พี่สาวเขาก็เลยไปเปิดห้องโน้น เพราะห้องโน้นก็มีแอร์อีกหนึ่งตัวเห็นไหม
อืม
แล้วก็เป่าพัดลมให้ความเย็นมันพุ่งมาตรงนี้
อ๋อ
<laughs> ทำไมมันเศร้ายากอย่างเงี้ย
เอาไปต้องแอร์ต้องไปเสียตามตัวนัชชาด้วยนัชชาอยู่ห้องไหนแอร์ก็เสียหมดนะ
จริงเหรอ เดี๋ยวนัชชามาจะไปสัมภาษณ์
เสียงอะไร
อะไร
อะไรเว้ย ตื่น
นัชชา
อย่า
เมื่อคืนนอนตรงไหนเล่าให้ฟังหน่อย
นอนตรงเตียงส่วนพี่โชคนอนตรงนี้
พี่โน่นอนนี่เหรอ สบายไหม ชอบไหม สนุกเหรอ
ประตูวางแอร์ error เมื่อคืน
แอร์ error ใช่
ช่วงนอนนี้เหรอ
ได้
นี่มันเตียงคนไข้นะ
พี่โชคเป็นคนไข้เหรอ
ฮะ
ใช่พี่โชคไม่สบาย
แล้วหนูเอาไอ้ลูกกรงขึ้นมาทำไม
กั้นไว้ไม่ให้ตกเหรอ
ฮะ
สนุกไงแบบเนี้ยตอนเด็กอ่ะเออถ้าเล่นแล้วแบบมีกั้นกั้นคลองๆเงี้ยน่าจะสนุกนะ
แล้วนัชชานอนไหนคะ
ตรงนี้
เตียง
แล้วแม่จ๋า
แล้วแม่ล่ะ
หนูนอน
อ๋อ
ตัวเล็กหนูนอนนี้นอนนะแม่นอนนี้แต่แม่สลับให้แม่นอนนี้หนูนอนนี้
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าแม่กลัวหนู เผลอเอามือไปกดตู้เซฟ
เฮ้ยไม่ใช่
ฮะ
ชอบไหมนอนห้องเนี้ย
ชอบ
เหมือนสนุกมั้งเนี่ยฮะอ้ายตายละ
อายแต่แล้ว
เอาแบบนี้ไม่กลับไปนอนห้องเก่าแล้วสิฮะ
ไม่เอาไม่เอา
ฮะ
ต้องซ่อมนานเลยล่ะห้องนัชชาต้องย้ายนานเลยล่ะ
กี่เดือน
ไม่รู้เดี๋ยววันพรุ่งนี้วันทำงานช่างถึงจะติดต่อมาแล้วกว่าจะแบบพวกอย่างพวกอย่างเงี้ยสั่งอะไรสั่งอะไรมันจะนานแบบเป็นหลายอาทิตย์เนี่ยสองสามอาทิตย์
อืม
อู้ดีใจจัง
เลยนะ ดีใจจัง อ่ะไม่คิดถึงห้องเหรอ
กระโดดก็ได้กระโดดเลย
อ่ะไม่คิดถึงห้องตัวเองเหรอ
No no no
ดูดีเนี่ยเนี่ยหวาดเสียวไหมล่ะ
นัชชาหนูรู้ยังไงควันปริศนาห้องหนูเกิดจากอะไรรู้ยังคะ
น้ำยา น้ำยา น้ำ น้ำยาแอร์
โอ้แม่บอกเหรอ
ใช่
ที่เราเคยทำคลิปไปว่าห้องนัชชามีความปริศนาใช่ไหมอย่างแบบวิโชคกลับมาจากโรงเรียนเนี่ยเขาจะกลับมาก่อนนัชชาเขาเข้าห้องไปปุ๊บพอเปิดแอร์ปุ๊บมันจะมีควันสีขาวเต็มห้องเลยใช่ป่ะ
เดี๋ยวนะแล้ว
แต่หนูหนูหนูไม่ได้เปิดแอร์
หนูไม่ได้เปิดแอร์ก็มีเหรอ
อ้าวตกลงไม่ได้เปิดแอร์ก็มีควันเหรอคะ
อ๋อแต่ว่าช่างแอร์เขาบอกเลยแหละว่าควันขาวๆที่ไม่มีไม่มีกลิ่นอะไรอย่างนั้นน่ะก็คือเป็นน้ำยาแอร์มันออกมาคือมันออกมาอย่างอย่างเยอะมากเลยนะคือจุดนั้นน่ะ
อ้าว ขาวไปทั้งห้องเลย
ขาวไปทั้งห้องแล้วพอแบบเปิดเปิดหน้าต่างไปเลยแป๊บนึงก็จะจางใช่ป่ะแล้วแบบ เขาบอกว่าไอ้น้ำครั้งก่อนนู้นน่ะช่างมาเติมน้ำยาแอร์ทั้งระบบให้อ่ะแล้วมันอยู่ได้ไม่ถึงเดือนหมดอ่ะแปลว่าแบบมันออกรั่วเยอะมากก็เลยมาเจอว่าที่ห้องนัชชาเนี่ยแหละ
ไม่แต่แปลกนะเพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าเป็นเพราะฝุ่นบนฝ้าเราให้ช่างมาทำความสะอาดก็หลังจากนั้นก็บอกไม่มีควันแล้วไม่เหรอ
น้ำยาแอร์เอารั่วออกหมดพอดีมั้งเราว่าเพราะว่ามันหมดแล้วแล้วแบบตอนนั้นที่เขามาทำความสะอาดบนฝ้าแล้วตอนแล้วแอร์ก็เริ่มไม่เย็นเลยจำได้ป่ะเพราะว่าอากงนับว่าแอร์ไม่เย็นที่เขาต้องนอนร้อนมายี่สิบสามวัน
หรอ
อากงนับไว้อากงมายี่สิบสามวัน
อ๋อมันบังเอิญ
มันเพลินพอดีก็เลยนึกว่าเป็นเพราะฝุ่นจริงๆแล้วเป็นเพราะน้ำยาแอร์คือมันออกมาหมดจนไม่ไม่เหลือแล้วอะ
หนูจ่ายเงินค่าแอร์มาด้วยเนี่ยหนูทำแอร์ลุงอู่พังตั้งหลายตัวแล้ว
ไม่ได้
หนูไปอยู่ห้องไหนแอร์ก็พังหมดจริง
ไม่ได้ทำ
เออเริ่ม
ร้อนตอนเมื่อคืนดูแบบเที่ยงเกือบตีหนึ่งอะสาวว่าจะโถตอนแรก
ๆมันก็ไม่เคยพังเลยมันอยู่มาพังนะ
เออไม่เคยเป็นไรเลยนะ
มันมันเป็นไฟกระพริบกระพริบแบบนี้นะ
ใช่ error code
ใช่
มันเป็นทั้งวันทั้งคืนเลยลุงอูรู้เปล่าความสามารถแอร์บ้านเราในการ
ไอยู
error คือมันสามารถ error ทั้งวันทั้งคืนได้
ความสามารถเหรอ อาจจะเปิดข้างนอกมันก็เย็นเข้ามาไหม
จะเอาพัดลมมาตั้งตรงนี้แล้วก็เปิดดูดเข้ามา
อืม
อืม แล้วมันก็เย็นไหมนะชา
ไม่ค่อยเย็นแต่ตอนอยู่เลือด
ไม่ค่อยเย็น
เย็นเย็นจน
ออก
ฮะ
หนาว
เย็นจนหนาว
อ๋อเย็นจะหนาวอ่ะพี่ชอบบอกเย็น
ก็พี่ชอบเป็นคนขี้หนาวหนูเป็นคนขี้ร้อนเข้าใจภาษาคนขี้ร้อนไหม
ตั้งแต่นอนอยู่ไกลที่หนูอยู่ตรงนี้ใกล้กับพัดลมนิดเดียว
อืม
พี่โชคสลับเตียงกันได้ไหม
อย่างแล้ววันเนี้ยจะนอนไหนแล้วเนี่ยฮะคราวเนี้ย
ได้
หนูนอนห้องไหนห้องนั้นเจ๊งหมดเลยพี่โชคเตียงเนี้ยมันยกหัวยกขาได้ด้วยนะรู้ป่ะยกเป็นไหม
ไข่เอา
ตอนแรกไม่กล้า
อ่ะนัชชาไปหมุนให้พี่โชคสิ
เพราะว่าเตียงมาไม่กล้านอนแต่สามีว่าจะมานอนนี่ให้เขา
ไปหมุนสิ
ตรงไหนตรงนี้
ไปนอนนี่
อ่าหมุนสิหมุนเป็นไหม นี่ไงพอหมุนแล้วเตียงก็จะยกขึ้นไงมั้ย
เฮ้ยพี่ชอบหมุนอีกเลย หมุนอีกเยอะๆหมุนอีกเเยอะหมุนอีกเยอะๆเอาอีกเอาอีกพี่โซ
อันนี้มันยกทั้งเตียงนี่มันไม่ได้ยกเฉพาะหัว
พออีชอบเอาอีกเอาอีกพอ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 
โอ้สั่งการสั่งการ
พอพอ สับสับสับ ให้มันได้อย่างนี้ลดลง
สั่งการเนี่ยเลยดูดิ
ไม่รู้
พี่ก็ทำตามน้อง ดู เล่นกันสนุกไปเลย ดูดิ เขาชอบใหญ่เลยอะมาอยู่ห้องเนี้ย บอกว่าจะไม่ย้ายกลับไปละ
เป็นเป็นเป็นเหลือง
เต้นอะไรอ่ะ
เฮ้ย หมอรำ
หมอรำ
อ่ะเพลงอะไรเพลงอะไรร้องด้วยอ่ะ
พี่ชอบปรับขึ้นปรับขึ้น
โอ้ยท่ามันแหวนอย่างนั้นน่ะ
<laughs> ดูดิ
ท่ามันซ่ามากเลยอ่ะ
<laughs> โอ้โหนัชชา
อืม
ดูท่าดูท่า
เขาแบบโจ๋มากเลยอ่ะ โอ้โห หน้าเป็นเรียนเต้นนะเนี่ย นี่ท่ามโนราแล้ว
เขาเต้นอย่างงี้ไงอย่าพี่โชคฮะเขาเต้นอย่างงี้กันจริงเหรอ ฮะ
ไม่รู้เชื่อใครวะ
ดู
โอ้โห
หนูมีความสามารถในการเต้นมากเลยดูดิ อ่าพี่โชคเต้นมาสิแล้วพี่โชค เนี่ยนะ
สำหรับพี่โชคต้องมาตั้งตรง
นัชชานึกว่าเต้นเก่งนะเจอพี่โชคมาหนูจะจ่อย
โอ้โห กันใหญ่สองคนพี่น้อง
ไอ้ไอ้ไอ้เจ็บขาเจ็บขา
นี่คือเพลงอะไรลูกมันคือเพลงอะไรคะ
สาวบางโพ
อ๋อสาวบางโพเหรอดีมิกเหรออ๋อ โอ้สาวบางโพนั่นนี่เพลงนี้มันแบบสี่ห้าสิบปีแล้วคุณแม่
เดี๋ยวโต
นักนักแสดงทะเลาะกันแล้วค่ะ
นี่เพลงอะไร ยังสาวบางโพอยู่ไหม
ไม่ของแท้ของแท้ของพี่แจ็คแบ็คโฮ
เต้นไงของแท้เต้นไง
แจ็คแป๊บโฮ
เต้นได้ทุกเพลงเลยเหรอ
เพลง
<laughs>
อยากตีอยากตีอยากตีกันเด้อ
โอ้โห
อ๋อนี่มันเพลงอันนี้นี่คุณแม่นะ เพลงของพี่เบิร์ดเนี่ยใช่ไหม
เดี๋ยวเด็กฟาดลงมา เต้นมั่วๆนะเราสังเกตว่ามันเหมือนเหมือนกันหมด
เฮ้ยมันมีท่าของมัน
จริงเหรอ โอ้ละหนอไม่เลิฟใช่ไหม
เนี่ยแบบมีท่า
อ๋อเหรอ
เฮ้ยอย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเตียงอาม่าพัง
อ่ะหนูไปเต้นเตียงนู้นไปเต้นเตียงนู้น ไม่ไปเปิดที่อื่นเปิด TikTok มันเปิดเตียงนี้เลย
เปิดแล้วหยุดเปิดแล้วหยุดอยู่เนี่ย
แล้วผลักพี่โชคทำไมอ่ะ โอ้ยเหยียบเท้าอ๋อพี่โชคขอโทษน้องเลย
ดราม่าแล้วดราม่าแล้ว
เอาไม่ตั้งใจ
เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะเดี๋ยวจะดาเกิดเรื่องดราม่าน่ะ
อ่ะพี่โชคขอโทษน้องแล้ว พี่โชคก็ไม่ขอโทษด้วย
ไม่เหยียบ
ไม่ได้เหยียบอ้าว
อ้าว
ก็เขากระโดดมาก่อน
อ้าว
ขอโทษน้องก่อนเร็ว
อ้าวเกิดเรื่องแล้ว
อ่า
เกิดเรื่องแล้วเพ่งดีกว่าตัวใครตัวมันลากันไปก่อนนะคะนัชชาถ้าวันนี้มันไม่เย็นหนูก็ย้ายไปนอนห้องอื่นหรือว่าเปิดแอร์ห้องนี้นะโอเคบ๊ายบาย
ตอนนี้ร้อนแล้วเต้นซะโอ้โห
เออ
bye bye อ่ะคืนดีกันเร็วไปง้อกันเร็วอ่ะ
งอน โดนเหยียบเท้าไปดีกว่า